คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งจากคลาสเรียนทำกิ๊บปักกุหลาบสามมิติค่ะ ท่านใดสนใจก็ยังสามารถสมัครเรียนได้นะคะ มีท่านที่ดูคลิปแล้วสนใจขาจับสะดึงของ Mamy DIY นะคะ สอบถามเข้ามา รอบใหม่ๆอาจจะยังไม่มีพร้อมส่งนะคะ แต่ว่าสามารถสั่งจองได้เรื่อยๆค่ะ ช่างจะทยอยทำให้นะคะ เสร็จเมื่อไหร่แล้วมามีจะติดต่อกลับไปค่ะ เรามาพลิกกลับมาดูด้านหน้า ดูว่าตัวลายปักของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วหรือยัง แล้วก็จับประคองเขาไว้นิดนึงแล้วเราก็รูดมา นี่ได้แล้ว ไม่แน่ใจว่าสังเกตเห็นไหมว่าปมที่เราเคยดึงริมซ้ายเนี้ยเอาไว้อะค่ะ เขาก็พอเราดึงรูดมาเนี่ย เขาก็หลุบลงไปอยู่ชิดกับตัวผ้าแล้ว เก็บขอบเข้ามาแล้วจะทำให้ชิ้นงานของเราแน่นขึ้นนะคะ ตรงที่ย่นๆนะ เราเก็บให้หมดเลยค่ะแบบนี้นะคะ สองชิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำชิ้น B ทั้งสองอันนี้มาประกอบกันกับกิ๊บค่ะ เราเอากิ๊บปิ๊กแป๊กนะคะ ที่มามีจัดชุดไว้ให้เนาะ อันเนี้ยขนาดกิ๊บเขาจะยาว หก เซนนะคะ ถ้านักเรียนเตรียมเองนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะ เขาก็จะมีหลายขนาดแล้วก็หลายรูปทรงมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราเอาตัวกิ๊บนะ มาวางกับผ้าสักหลาดลาย บี นะคะ แล้วก็ใช้ปากกา มาร์กจุดนะ ตรงมุมนี้นะคะ มุมนี้ มาร์กจุดเอาไว้ มันจะได้เป็นสองจุดเนาะ แบบนี้ จิ้มออกมา เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดออกค่อยๆคลิปเล็กๆนะคะ คลิปเล็กๆก่อนนะ เสร็จแล้วเรากางออกมา แล้วก็ค่อยใช้ปลายกรรไกรนะคะ เนี่ย คลิปให้ได้ตามขนาดที่เราวัดเอาไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราเอากิ๊บปิ๊กแป๊กของเรานะคะ มาเอาตรงฝั่งที่เป็นแหลมๆด้านล่างนะ สอดลงไปแบบนี้ เอาตัวหนังสือที่เป็นตัว B ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเราเย็บติดเราจะได้ไม่ต้องเห็นตัวหนังสืออยู่ทางด้านล่างเนาะ เพราะฝั่งนี้เดี๋ยวจะเป็นฝั่งที่เขาโชว์ออกเนาะ ได้แบบนี้แล้วนะ อ่ะ มามีก็จะเนี่ยแป๊กกลับนะคะ ให้เขาหนีบตัวผ้ากับตัวกิ๊บนะ ไว้ด้วยกันเลย แล้วเดี๋ยวตอนเย็บมันจะได้ไม่ขยับไปไม่ขยับมาค่ะ เนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วมองภาพออกแล้วเนาะ เนี่ยพอเอามาประกบกันแล้วก็จะได้แบบนี้ ชิ้นผ้านะคะ นี่สอดเข็มลงไปแบบนี้นะคะ ตัวปมเนาะเขาก็จะหลบเข้าไปนะคะ อยู่ด้านใน เสร็จแล้วนะคะ เราแทงเข็มลงกับผ้าสักหลาดตรงนี้นะคะ เว้นขอบเข้ามาเนี่ยสักประมาณมิลครึ่ง ประมาณมิลครึ่งนะ ที่มันมีเย็บเข้ามานะคะ แทงเข็มเฉียงออกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เนี่ยให้ตัวเส้นไหมนะคะ ด้านบนเขาคล้องเอาไว้แบบนี้โอเค แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เริ่มจุดแรกแล้ว ต่อมาเราปักแบลงเก็ตนะ กระเถิบช่องไฟนะคะ ออกมาตรงนี้สักประมาณมิลเศษๆนะ มามิกะเอานะ ประมาณมิลเศษๆถึงสองมิลได้หมดนะคะ แทงเข็มเหมือนเดิมนะคะ จะเฉียงขึ้นตรงเนื้อผ้าด้านบนตรงนี้นะ เหมือนเขาก็จะเหมือนกับจิกเนื้อผ้านิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็ปึ๊บนะคะ พันไหมมารอบ เสร็จแล้วค่อยดึง ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเย็บติดแน่นกันดีละ แทงเข็มเฉียงๆเนาะ เห็นชัดไหม เย็บเสร็จรอบแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จิกลงบนเนื้อผ้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็พันไหมรอบเข็มสักสองรอบ เสร็จแล้วดึงปมนะคะ ให้เขาแน่น แทงเข็มกลับลงไปนะคะ ใต้ผ้า ดึงเข็มงัดมา ดึงแน่นนิดนึงนะคะ ให้ปมเขาหลุบลงไปด้านใน เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ชุบ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตัวกิ๊บปักลายกุหลาบสามมิติของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนะ หม่ามีก็จะมาทำต่อนะคะ ให้เป็นคู่กัน เดี๋ยวอาจจะทำให้เป็นของขวัญนะคะ ให้กับเจ้าตัวเล็กของหม่ามีสำหรับคลาสนี้นะคะ Sweet Rose Hair Clip นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่านักเรียนท่านใดนะคะ ทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาให้หม่ามีและเพื่อนๆในห้องเรียนได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ รอชมผลงานของทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ Mamy DIY ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่นักเรียนนะมาเรียนปักผ้าด้วยกันนะคะ